สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะในคลิปของครูนุ้ยนะคะ วันนี้มาไขข้อข้องใจให้กับคุณแอนนะ ที่ถามครูมาว่า ครูคะเป็นไมเกรนควรเลี่ยงทานอะไร ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเจ้าไมเกรนก่อนนะ ไมเกรนมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชนิดนะคะ มีไมเกรนแท้และไมเกรนเทียม ไมเกรนเทียมในศาสตร์ของแพทย์ทางเลือกนะคะ เขาจะบอกว่าเกิดจากโครงสร้างของกระดูกต้นคอนะคะ มีการยืดรั้ง และทำให้เกิดอาการไมเกรนขึ้นนะคะ และส่วนไมเกรนแท้นะคะ จะเกิดจากหลายสาเหตุเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนน้อยนอนน้อย หรือแม้กระทั่งแสงเสียง แสงไฟเสียงดังมากๆ หรือจะเป็นสภาวะแวดล้อมต่างๆ ที่มีผลกระทบไปกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรน และที่สำคัญสภาวะเครียดเป็นอันดับหนึ่งค่ะ แต่วันนี้นะเราจะมาคุยในเรื่องของไมเกรนแท้กัน ว่าควรเลี่ยงทานอาหารอะไรบ้าง ข้อ1นะคะ ควรเลี่ยงการทานพืชตระกูลฟัก ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงแตงโมแตงไทย หรือยอดมะระก็แล้วแต่ ข้อ 2 ชีสนะคะ ชีสจะมีสารไทอามีนนะคะ ซึ่งจะไปกระตุ้นทำให้เราปวดศีรษะ 3. ของหมักดอง 4. แอลกอฮอล์ค่ะ ส่วนในศาสตร์ของสารอาหารบำบัดนะคะ เราจะแนะนำให้คนที่เป็นไมเกรนนะคะ เลือกทานเห็ดหลินจือ หรือโกโก้นะ ซึ่งเจ้าโกโก้นะคะ เขาจะมีกรด amino acid ตัวหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าทริปโตฟาน เจ้ากรด amino acid ตัวนี้จะทำหน้าที่ไปกระตุ้น การทำงานของสมองช่วยให้เรานั้นคลายเครียด รู้สึกสดชื่นเมื่อได้ดื่มโกโก้ รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกอารมณ์ดี ดังนั้นแนะนำให้ดื่มโกโก้นะคะ แต่ต้องเป็นโกโก้ที่มีคุณภาพและไม่ผสมนมนะ เพราะถ้าดื่มโกโก้ที่ผสมนม นมจะเข้าไปจับกับสารสำคัญของโกโก้ทำให้ร่างกายนั้นดูดซึมโกโก้ได้ไม่เต็มที่หรือน้อยลง แต่ถ้าวันนี้คุณยังหาเห็ดหลินจือกับโกโก้แบบนั้นไม่ได้ ลองดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ โกโก้แม่มดค่ะ เป็นตัวเลือกหนึ่ง ซึ่งเขามีทั้งส่วนผสมทั้งเห็ดหลินจือ และโกโก้ที่มีคุณภาพ เหมาะกับทุกคนมากค่ะที่เป็นไมเกรน อย่าลืมลองไปหาทานดูนะคะ